แล้วมันก็แทบแดด
ลดลงบ้าง ตั้งแต่คืนนี้
เอาขังแล้วเนี่ย ครับตัวนี้ครับน้ำ ต้นข้าวลอยเลยครับ
โอ้ย คันแท่นาแตก
โอ้แค่หน้าแตกชะใส่
ใช่
โอ้โหครับข้าว มาขอนทีเดียว
ทักทายยายยัน
มาครับช่วงนี้ น้ำท่วมครับ ไม่รู้ว่ามันจะตกมาอีกหรือเปล่าวันนี้ รอดูกันไปครับ
นี่คือจอมยุทธ
นี่คือจอมยุทธนี่คือจอมยุทธ
นี่คือจอมยุทธ
เพลงน้องท่านออกอยู่ ไอเขาเพลงอื่นเขามาปล่อยท็อปแถว